พี่ถ้าเป็นชินวัตรเป็นไงผมถามหน่อย
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะ
เออ
แม่งด่ากันไม่เลิก
ครับ
ไอ้สัตว์ด่ากันไม่เลิก
เออ
รับรองไม่ตระกูลชินวัตรหรือใครในชินวัตรหรือ คุณแพทองธารไปเซ็นแล้วรับรองแม่งด่ากันไม่เลิก
ครับ
โอ้โหแล้วต้องประท้วงต้องขับไล่ต้องประท้วงไม่เอาแร่ rare earth rare earth ไม่เอาแล้วรับรองแม่งออกมาเห่าหอนกันอย่างนี้หมด
อ่า
แต่อนุทินเซ็นเฉยไม่รู้ไม่ชี้ มีผลประโยชน์มีอะไรแล้วเป็นหนังหน้าไฟเหมือนเป็นในหน้า
ครับ
เป็นเอเจนซี่ให้อเมริกาเพื่อจะเป็นในหน้าไปคุยกับเมียนมา
อืม
ในหน้าฮะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยนายผู้นำประเทศไทยไม่แล้วครับรับสมอ้างมาจากอเมริกาทั้งนั้น
ครับ
ผมก็ถามอยู่ว่า เมื่อวานก็ยังพูดอยู่ว่า ทำไมไปเกี่ยวอะไรทำมาเกี่ยวอะไรแทรกแซงอะไรประเทศไทย
อืม
เสือกอะไรครับผมก็ไม่ได้ว่าจะไอ้นั่นไอ้นั่นนะแต่ผมบอกผมก็ไม่ได้เข้าข้างแต่บอกประเทศอเมริกาเขาไปประเทศอเมริกาดิลองไทยเข้าไปแบบนี้มั่งได้ไหมล่ะ
อืม
พอเขาเป็นประเทศมหาอำนาจรัสเซียเขาก็ออกมาเตือน ตกลงเราจะคบใครบ้างอะก็คบแม่งหมดแต่ทำยังไงอะ
ครับ
แต่วันนี้นายกเราไหนนั่นไปยิ้มย่องผ่องใสกับอเมริกาทำนู่นทำนี่แล้วแร่ rare earth เนี่ย มากที่สุดในโลกคือประเทศจีน
อืม
แต่วันนี้เราจับมือกับอเมริกาเพื่อมาเอาแร่ rare earth ในอะไรในเมียนมาเป็นนายหน้าให้เขาดังที่เป็นข่าวนะ แล้วถามว่ามึงจะคบไงมึงจะทำน้ำหน้าทำหน้ายังไง
<chuckles>
สแกมเมอร์ก็อีก แล้ววันนี้ดูนี่นะขนาดสแกมเมอร์ว่าจะไม่พูดแล้วนะ
อืม
<coughs> คุณอัจฉริยะ เอามาแฉเละเทะหมดเลยชิบหายหมดเลยทั้งสำนักงานตำรวจใครบ้างใครบ้าง
ครับ
สสใครบ้างใครบ้างล่อกันชิบหายเลย
อืม
ดูเอานะครับ แล้วเขาถามผมดูรายการเขาถามว่าบอกได้ไหมอดีตนายกก็คือใครที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้หมด
เออ
รู้ไหมคุณอัจฉริยะพูดคำเดียวขึ้นมาก่อนใครเลย ไม่เกี่ยวกับท่านทักษิณเลยไม่เกี่ยวกับตระกูลธีรวัฒน์ไม่เกี่ยวกับท่านทักษิณ
อืม ครับ
คุณอัจฉริยะเขาเรียกท่านทักษิณนะ
คือ เออ คือพูดง่ายๆผู้สื่อข่าวก็ต้องการที่จะถามบอกเล็งไปถึงนายกทักษิณนั่นแหละ คือทุกอย่างเนี่ย
แต่เขาบอกไม่ใช่ท่านนายกทักษิณไม่เกี่ยว
อ่า
ชัดเจนเลยฮะงานนี้บอกเลย ก็ไอคนที่เข้าใจผิดก็มาจะโยนไอคนที่เฮี้ยที่ทำผิดเนี่ย
เออ
ไอพวกนี้จะโยนไปที่นายกทักษิณ
เออ
แต่จริงๆมันมีอดีตนายกก็บอกเร็วๆนี้กับใครล่ะ
ครับ
นายกเร็วๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ อัจฉริยะบอกแม่งตัวแสบ บิ๊กโจ๊กก็นั่งอยู่ก็บอกเลยมันเนี่ยแม่งแสบถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยแม่งเหี้ยเลยแหละ
<laughs> เออ ไม่ยอมเปิดชื่อเนาะ
ผมก็เลยบอกนี่แหละครับ
ไม่ยอมเปิดชื่อนะไอ้เปิดชื่อมาตั้งเยอะแยะ
หาไม่ยากหรอกเขามีอยู่ในยุค
เนี่ย
<coughs> หาไม่ยากแล้วนายกเมื่อเร็วๆนี้มันมาใครบ้างอะมีมันหาไม่ยากหรอก
ครับ
ถนนเส้นมอธดาที่ไปสร้างเอาไว้ในยุค นายกคนนั้นแหละ
แล้วถนนที่อะไร ไอ้เส้นไอ้จันทบุรีอะ
อืม
สร้างเข้าไปนั่นแหละยุคไหนนั่นแหละ คือเขาบอกว่าแล้ววันนี้ทั้งสวยอุ้ยทั้งสวยทั้งอะไรเต็มไปหมดทำไมผมโยกไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยไปกันใหญ่หมด
ครับ
โอ้ยพอบิ๊กโจ๊กออกมาสาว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 โอ้โหกี่หน่วยงานมันเนี่ยเงินสะพัด
อืม
ตั้งแต่สมัยผบ.ต่อศักดิ์นั่น จนมาถึงเนี่ย จนถึงผบ.ตายผบ.ตายก็นั่งแบะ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  ทั้งมาทั้งแพ้ร้องฮีแบะฮีแบะอยู่เงี้ย ไม่คิดจะทำอะไร
คือพี่ชัดผบ.ต่ายก็นั่งแบะนะเพราะอะไรวะมันมีตัวใหญ่กว่าผบ.ต่ายไงที่อยู่เบื้องหลังไงเออ
แล้วไหนจะเรื่องเกี่ยวกับการขายทอง
อืม
ในทุนคนขายทองทำไมขายทองข้ามชาติกันอย่างนี้มันมีหลักฐานมันมีอะไรทำไมมันขายกันเยอะแยะเป็นแสนล้านเนี่ยเอาหิ้วกระเป๋ามีภาพเข็นเงินเข็นทอง
ครับ
มันออกไปได้ยังไงอะชายแดนน่ะ
อืม
ไหนบอกว่าปิดด่านปิดด่านแต่มันมีเล็ดลอดออกมาแล้วมันมีไอ้พวกจีนเทาจีนเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับ
เห็นไหม แล้ววันนี้นะนายกมันจะมายังไงนายกจะอยู่กันได้ยังไงคนเป็นนายกก็พูดไม่อยู่กับร่องกับรอย
อ่า พี่ พี่
วันหนึ่งพูดปากบอกไม่พูด
ชัดผม อ่าผมนะผมพูดถึงข้าราชการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านและมีคนมาด่าผมบอกว่าทำไมต้องไปเล่นข้าราชการผมบอกว่าไอ้ตัวราชการเนี่ยเป็นตัวต้นทางและต้นต้องบอกว่าปากท่อเลยในเงินมันไหลออกนอกประเทศน่ะเห็นไหมล่าสุดนี่ครับเออกำนันเห็นไหม
นี่ไง
เออกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาแรงงานเข้ามาลักลอบเอาแรงงานเข้ามาผมบอกว่าถ้ามันไม่มีผลประโยชน์จริงๆป่านนี้มันเรียบร้อยไปแล้วตามจับตะเข็บชายแดน
อืม อืม ก็บอกว่าความชัดเจนวันนี้มันชัดเจนแล้ว และคนที่ยัง ไม่ลืมหูลืมตาไปโทษทักษิณชินวัตรไปโทษตระกูลชินวัตร มีเงื่อนงำในเขมรมีทองมีเงินมีอะไรขอโทษนะ
อืม
คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่ทำของผิดกฎหมายหรอกครับ แล้วก็ไม่ได้เอาของอย่างนี้หรอกครับไม่เอาเทาๆเขาไม่ทำหรอกครับเขาบริสุทธิ์ เป็นไงล่ะครับจะโยนความผิดตอน17ปีที่ผ่านมา ที่มาอยู่ประเทศไทยโยนความผิดเฮ้ยทำอะไรโยนไปที่ทักษิณทำอะไรโยนไปที่ทักษิณ
อืม ครับ
แต่วันนี้มันบอกแล้วไง17ปีมันก็ยังไม่สายบรรดาตัวเฮียตัวเฮีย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 ทั้งหลายเนี่ย
อืม
วันนี้ก็นอนไม่เป็นสุขละแม่งนอนกลนคอกคอตายแน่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  เพราะอะไรแม่งแฉออกมาทั้งนั้นนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นใน อะไรอะ คอลเซ็นเตอร์ สุดท้ายครับข้าราชการเต็มไปหมดสีกากี
ครับ
นะรับส่วยพนันออนไลน์กันในตอนนี้เอามาเปิดหมดไหนว่าจะเป็นอะไรอีกอะ
เออ
หวยอีก
เออ
ลอตเตอรี่อีกของทหารผ่านศึกแต่ทำให้คนที่แม่งไม่ผ่านศึกไอ้เหี้ยมีเงินเอาโหเดือนเดือนหลายล้านปีปีหลาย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 สิบล้าน
เออ เออ ผมแปลกใจนะพี่ชัด
นี่ครับมันประดังหมด ฮะ
ไอ้คนอยากพิการเนี่ยไอ้พวกที่โควต้าลอตเตอรี่คนพิการเนี่ยฮะ คนตาดีนะคนมือดีเนี่ยครับไปกินหมดคนพิการไม่ได้เนี่ยครับผมงงมากครับและกองสลากเนี่ยครับมันทำมาหากินแบบไหนอ่ะ
อืม อืม งงฮะ
เออ
ก็โควต้าของคนพิการผมไปเห็นเคยถามคนพิการได้แค่นี้แหละค่ะขายพอประทังอยู่รอดแต่โควต้าคนนะพิการก็ยัง
เออ
คุณกันอย่างเงี้ยกันจอมพลังนี่พิการไหมแต่โอ้โหทำไมได้โควต้าเยอะ
เออ
ตั้ง200,000 ใบต่องวด
เออ
<coughs> งงไหมฮะแล้วอีกหลายหลายคนนะ
ครับ
เอาเขาสิ
เออคือเปิดมาก็ดีพี่ชัด ประเทศมันจะได้รู้มั่งคนประชาชนจะได้รู้มั่งว่าไอ้พวกนี้มันกินกันยังไงร่ำรวยกันยังไงนะครับ
อืม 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 น้ำ
เวลานั้นนะครับ นะปัสสาวะไปให้ทักษิณหมดเลย ปัสสาวะไปให้ชินวัตรหมดเลยนะครับ
นั่นแหละ ซึ่งบอกกันจริงๆครับเรื่องอย่างนี้ตั้งแต่อยู่มาได้สัมผัสมากับนายกรัฐมนตรีเนี่ย คนที่ชื่อนายกทักษิณชินวัตรไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
อืม
เรื่องอบายมุขเรื่องพวกนี้ไม่เคยเกี่ยวข้องเรื่องสีเทาๆเรื่องที่กับทรยศ ทรยศต่อชาติหรือแม้กระทั่งโกงกินประเภทนี้นะแต่นี่ทำกันหน้าสลอนนะแล้วก็ยืนอยู่ในสังคมกันยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ อืม
กูทำอะไรไม่อายฟ้าอายแผ่นดิน คนพิการมองหน้าตาบางคนไม่มีแขนเอ้ยไม่มีขานั่งอยู่
อืม
ได้โควต้ามาขายพอประมาณแค่นี้น้ำตาแทบร่วง แต่ไอ้คนที่
ครับ
ดีเลิศประเสริฐศรีนี่ได้ที200,000 ใบ
เออ
เนี่ย
โควต้าพวกนี้นะคนพิการพวกทหารผ่านศึกนี่ก็มีปัญหานะพี่ชัด
แล้วมันมาเกิดตอนนายกยุคเทาๆด้วยนะ มาเกิดกันตอนนายกยุคเทาๆ
เออ ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกสแกมเมอร์พวกเนี้ยเตรียมเคลียร์กับอัจฉริยะแล้วนะ
เอาใช่
อัจฉริยะบอกเอาไปเก็บไว้เถอะเออ
ใช่
บอกว่า
ขอเคลียร์
เออ
อัจฉริยะบอกว่าไงรู้ไหม
เออ
มีสส
เออ
ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีแต่เป็นสส
เออ
นะขอเคลียร์ อัจฉริยะตอบว่าเอาเก็บเงินทั้งหลายไว้ต่อสู้คดีในศาลเนี่ยไม่ต้องมาเคลียร์หรอก
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปปชเนี่ยส่งหลักฐานก็เตรียมตัวยึดทรัพย์
เออ เขาบอกพอแล้วครับจะให้ดูแลยังไงก็ว่าไปนะ
เออเขาชอบอย่างนี้นะคำพวกนี้นะ
นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าจนมุมต่อหลักฐานหรือไง
โดนหมด
เออ
ก็แม่งทำกันมาตั้งนานเป็นขบวนการนั่นแหละ แล้ววันนี้เป็นไงล่ะครับ ความชิบหายมันไม่ได้เกิดก็เที่ยวไปโทษกันคนนู้นก็โทษทักษิณคนนู้นก็โทษตระกูลชินวัตร
อืม
โอ้อย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายก็เนี่ยแหละ ชิบหายหมดเลยโดนหมดเลยเนี่ยทั้งข้าราชการที่อยู่ในมียศสีมียศมีฐา มีบรรดาศักดิ์โดนกันหมด
ครับ
แต่จะดูว่ามันจะเป็นไฟไหม้ฟางหรือเปล่าเพราะเห็นนายกรัฐมนตรีไทยคนนี้สุทินเอ้ยอนุทินนั่งไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ใครจะยังไงกูก็ไม่รู้แดดสีทนได้
อ่า
อนุทินทนได้ไม่สนไม่จี้พอนักข่าวถามอะไรไม่เกี่ยวข้องกูเดินหนี
เออ
มันก็อย่างนี้แหละครับ
แล้ว เออแล้วล่าสุด
ผมก็ดูแล้วแม่งเป็นมึงจะเป็นหาหอกอะไร
เออ พี่ชัด
นายก
แล้วล่าสุดนะเรื่องเฉลยศึกบอกว่าจะไปพูดถึงอย่าไปว่าเขาเป็นเฉลยศึกเลยเอออย่าไปกระทบกระทั่งกับเขมรมันมากนะครับเออมันเหมือนพ่อเขาหรือเปล่านะครับ
อ่า ครับ
เออ
อืม
อย่าไปกล่าวร้ายป้ายสีเขาขนาดนั้นครับเดี๋ยวมันจะกระทบกระทั่งกันเขาบอกงั้นครับแหมปณีประนอมมาเจียวแต่ก่อนเนี่ยก่อนเป็นฝ่ายค้านผมเห็นบอกว่าจะลบอย่างเดียวจะยิงอย่างเดียวเลย
อืม อืม